ช่างชื่ออะไรครับ
ก็ ครับผมชื่อแก๊ปครับผม
ช่างชื่อ แก๊ปหมอ
ช่างแก๊ปครับผม
อ่ะอธิบาย
ตรงนี้นะครับ พอสตาร์ทรถตรงนี้ก็จะ ชาร์จเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ นี่
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูไฟสถานะก่อน อันนี้เกี่ยวกับระบบชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะดับเครื่องรถให้ดูก่อน
แอร์หนาวอ่ะคันนี้บอกเลย
เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูก่อน
อันนี้คืออะไร
นี่ก็คือปิดระบบ ทุกอย่างครับ ก็คือ จะไม่ตู้นี้จะไม่ทำงานอะไรเลย
อ่าฮะ
ปึ๊บ อันนี้ครับ ระบบชาร์จระบบอะไรนะฮะ นี่ ตอนนี้ระบบชาร์จไม่ติดนะครับ พอสตาร์ทรถนะครับผม ระบบชาร์จจะติดเองโดยอัตโนมัตินะครับ
ติดแล้ว อือฮะ ว่าไงต่อ
ตรงนี้ก็จะทำเองโดยอัตโนมัติเลย
ปุ่มเขียวๆไว้ทำอะไร
ปุ่มสีเขียวเอาไว้ reset ครับ
ชี้
นี่เอาไว้ reset เวลา ตอนทำงานนะครับของอินเวอร์เตอร์ overload หรืออะไรนะฮะ อันนี้ก็พอเปิดปุ๊บไฟสถานะอินเวอร์เตอร์ก็จะขึ้น AC out ก็จะขึ้นนะครับ ก็คือตรงนี้มีไฟออก ไฟออกดูเท่าไหร่นะฮะ222 โวลต์นะครับ อันนี้ก็คือทดสอบการใช้งานไปแล้ว 1,000 วัตต์
ยังไงอีก
อันนี้ก็คือ DC out นะครับ DC out คือไฟจากแบตเตอรี่ ไฟจากแบตเตอรี่ชุดนี้ ก็คือจะเข้าไปในอินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อแปลงเป็นกระแสสลับ AC ตัวนี้ ตัวนี้ DC in meter ตัวนี้ก็จะวัดไฟจาก รถนะครับ เข้าชาร์จแบตนะครับ ว่าจะใช้ว่าไฟเข้ากี่วัตต์นะครับ ใช้กี่แอมป์นะครับ ตอนนี้เข้ามา 7 แอมป์นะครับ
อธิบายมาไม่รู้เรื่องเลย สรุปแล้วคือ ก็คืออย่างแรกคือรถมันจะชาร์จเองอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่ครับ รถชาร์จเองโดยอัตโนมัติ
มันจะมีปุ่มปิดไม่ให้ชาร์จไหม
มีปุ่มปิดไม่ให้ชาร์จไหมก็คือ ตอนนี้ auto ฮะ
อ๋อดีๆไม่ใช่ผมไม่รู้เรื่องไฟอะไรนะ รู้แค่ขนาดสายกลางไม่รู้จักเลยรู้จักแต่สายดินน่ะ
ตัวนี้เป็น ครับผม ตัวนี้เป็นระบบ auto ครับ ถ้าจะไม่ให้ชาร์จเลย จะไม่ให้ตู้ทำอะไรเลยก็กด off ได้
ปิดหมดเลยเหรอ
ก็คือถ้าปิดปุ๊บมันจะปิดทั้งหมดเลยฮะ
อ๋อไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดแล้วนี่คืออะไรอันนี้คืออะไรในทีดิ
อันนี้คือ auto กับ manual นะครับ
อ๋อกูจะบ้าตาย
เปิดอินเวอร์เตอร์ก็คือจะให้ อินเวอร์เตอร์ทำงานอัตโนมัติ
เออถ้าผมใส่โซลาร์เซลล์อ่ะผมต้องเปิดปิดอะไรบ้างไหมเนี่ย
ใส่โซลาร์เซลล์ก็ระบบ ในตู้ที่ผมทำไว้ให้ก็คือครบหมดแล้ว ก็คือทุกอย่าง
ไม่อ่ะสมมติผมสมมติเฉยๆนะสมมติผม
ครับผม
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเสียบโซลาร์เซลล์แล้วมันจะชาร์จจากโซลาร์เซลล์หรือว่าจะชาร์จจากรถครับ
อาจจะชาร์จจากโซลาร์เซลล์ครับ ก็คือจะชาร์จจากโซลาร์เซลล์ด้วยจะชาร์จจากรถด้วยถ้ารถเคลื่อนที่ก็คือจะชาร์จจากรถแล้วก็โซลาร์เซลล์ทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย
อ๋อ มันมีการเปิดไหมว่าอันนี้ฉันจะเลือกโซลาร์เซลล์ฉันจะเลือกรถมีไหม
อะไรนะครับ
มันจะมีการเลือกไหมว่าฉันจะเอาโซลาร์เซลล์ฉันจะเอาเนี้ย
อ๋อตัวนี้จะไม่มีการเลือกครับ
มันเข้าเองเลยเหรอมันไม่ช็อตเหรอ
ก็คือจะเข้าเองเลยครับก็คือไฟสองอันจะเข้ามาพร้อมกันชาร์จพร้อมกันแต่จะไม่ช็อตนะฮะ
อ่ะ
ก็คือใช้ได้เลย
แล้วถ้าเกิดผมซื้อเครื่องปั่นไฟแล้วมันจะเข้าเองเข้าได้ไหม
เข้าได้ครับถ้าเครื่องปั่นไฟก็จะเสียบเข้ารูนี้
เออลืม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 
ตรงจุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ generator input
อ่ะฮะ
พอเอา generator เสียบเข้ามาในจุดนี้
เฮ้ยพูดง่ายๆเอาเป็นว่าเครื่องปั่นไฟ
ครับผม
โอเคเครื่องปั่นไฟ
ตัวนี้เครื่องปั่นไฟเข้านะครับก็คือถ้าเข้ามาปุ๊บก็คือจะทำการชาร์จโดยอัตโนมัติเหมือนกัน แล้วก็จะทำการสลับระบบอัตโนมัติด้วยATS นะครับ Auto Transfer Switch นะครับตัวนี้จะทำการ
อือฮึ โอเค ปกติพวกนี้มันเสียง่ายไหม
ถ้า เสียไม่ง่ายครับการใช้งานประมาณ 5,000 รอบสามารถสลับไปสลับมาได้ทั้งหมด 5,000 ครั้งครับ
เหรอโอเคโอเค อ่ะตามนั้น
ตัวนี้นะครับก็เป็นที่ชาร์จจากโซลาร์เซลล์นะครับ
อ่ะฮะ
ชาร์จได้สูงสุด นี่จะมีบอกข้างหน้าเลย
ช่องนี้ไว้เผื่อเลยนะ
ช่องนี้ไว้เผื่อก็คือจะใส่โซลาร์เซลล์ เยอะขึ้น
เยอะขึ้น
ก็คือจะใช้ตัวนี้เพิ่มขึ้นหรือจะชาร์จจาก generator ก็เครื่องปั่นไฟนั่นแหละจะชาร์จจากเครื่องปั่นไฟช่วยก็เอาตัวชาร์จมาใส่ไว้ตรงนี้ได้
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อโอเค
ครับผม
ใช้เครื่องปั่นไฟช่วย ชาร์จ generator หมายความว่าถ้าเกิดเราจะชาร์จปั่นไฟ
ครับ ครับผม
อ่ะโอเคตามนั้นแล้วอันนี้อีกรูนึงอ่ะ อันนี้ช่องไหน
อันนี้นะครับอันนี้ช่องไว้ให้บิว
ไอ้นี่
ข้างล่างนี่ครับเป็น จุดเสียบของ MC4 นะครับของโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์สามารถเข้าได้เลยนะครับ4ช่องนี้
โอเคโอเค
เวลาเปิดนะครับพัดลมก็จะทำงานอัตโนมัติด้วย
อือฮึ
ครับผม
ตามนั้น
อันนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนเครื่องปั่นไฟนะครับจะมีรูเสียบปลั๊กเป็น power plug อยู่
โอเค อ่าได้ได้ มีอะไรไหม มีว่านะ
นะครับ ก็คือถ้าเราปิดนะครับทุกอย่างมันจะปิดหมดเลย นี่ทุกอย่างก็จะไม่ทำงานเลย แต่ทีนี้ถ้าเราเปิดตรงนี้ไว้ นะครับ ทุกอย่างทำงานแล้วแต่ถ้าเราเปิดแมนนวลก็คือ เราจะใช้ อินเวอร์เตอร์อย่างเดียว จะใช้อินเวอร์เตอร์อย่างเดียวระบบชาร์จเราจะไม่เปิดถ้าระบบชาร์จไม่เปิดก็คือเราเปิด manual ได้ แต่ตรงนี้ก็คือแบตหมดจะหมดเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็น auto แบตหมด
แบตหมดคืออะไร
แบตจะไม่หมดนะครับแบตก็จะทำการ save ตัวเองไว้
แบตหมายถึงแบตอันนี้เหรอ
ใช่ครับหมายถึงแบตลูกนี้
มันแล้วมันจะไม่มันจะ save ยังไงไม่เข้าใจ
ก็ save ตัวเองปกติค่าการ discharge ของมันจะอยู่ที่ 80% ก็คือพลังงานที่ชาร์จได้
นะฮะ
100% สามารถปล่อยได้ 80% ตัวนี้จะใช้ พลังงานที่ 100% เต็ม ตัวนี้จะใช้พลังงานที่ 80% เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของแบต ครับผม ถ้าเราเปิดมา manual แล้วนะครับ เวลาเราปิด จะปิดแค่ระบบชาร์จทั้งหมด
ถ้าดับเครื่องรถแล้วอันนี้จะดับไหม
ถ้าดับเครื่องใช่ไหมครับ
ไม่ดับ
ถ้าดับเครื่องตัวนี้ก็จะไม่ดับ เดี๋ยวผมดับเครื่องให้ดูนะครับ
ไม่ดับเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ดับแล้วมันจะไม่พังใช่ไหม
อะไรนะ
มันจะไม่ร้อนใช่ไหม
มันจะไม่ร้อนครับ ก็คือตรงนี้
แล้วระบบไฟฟ้ามันจะทำตรงนี้จะทำงานใช่ไหม สมมติเราไม่ขับรถสัก7 วันเนี่ย มันจะไม่ดึงที่ไฟรถใช่ไหม
ถ้าเราใส่ระบบโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
ไม่ถ้าเราแบบว่าไม่ใส่โซลาร์เซลล์มีแค่สองตัวนี้ยังไม่ใส่อ่ะมันจะไม่ดึงไฟรถใช่ไหม
ก็คือจอดไว้เฉยๆจะไม่ดึงไฟจากรถมาเลย
ใช่ไหม ไม่ไฟรถมา
นอกจากเราจะสตาร์ทเครื่องเท่านั้นมันถึงจะดึงมา
แล้วถ้าไอ้คันนี้แบตหมดนะ
ถ้าตัวนี้แบตหมดนะครับ
เพราะ ว่ามีคนบอกว่าถ้าเกิดตัวนี้แบตหมดมันจะพังเหรอจริงป่ะ
อันนี้ถ้าแบตหมดหมดเกลี้ยงเลยคือจะพังครับ
หมดเกลี้ยงเลยนะ จริงใช่ไหม
ผมก็เลยทำระบบ auto ไว้
ชิบหายแล้วกู
ก็คือถ้าเป็นระบบ auto เนี่ยนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ถ้าเป็นระบบ auto นี้ก็คือจะ
อ่า
save ตัวเองไว้ที่40 20%พอ save ตัวเองไว้ที่ 20%ก็คือ แบตจะไม่มีวันพังนะฮะแบตจะไม่พัง ก็คือจะยืดอายุการใช้งานแบตได้เต็มประสิทธิภาพของมันที่ 2,000 รอบ
10 ปีเหรอ ถึงไหม
ประมาณ 8 ปีครับ
อ่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็ปิดระบบหมดแล้ว
งั้นผมต้องรีบไป ไปติดโซลาร์เซลล์เลยเนาะคือผมจะจอดไว้ทิ้งไว้7
ครับผม
วัน8 วัน10 วันปกติผมก็ไม่ค่อยได้ขับหรอก แล้วมันก็จะชาร์จตลอดเวลานะ
ใช่ครับ ถ้าติดระบบโซลาร์เซลล์ไว้
เวลาทะเลาะกับเมียก็มาอยู่ในนี้ได้
ได้ครับ
ใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวบอกนิดนึงอันนี้เราจะเปิดแอร์ได้ตัวเนี้ยเปิดแอร์จะใช้เวลากี่ชั่วโมงประมาณ
อันนี้เปิดแอร์นะครับ
อ่าฮะ
ก็จะเปิดได้ประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับผม เปิดต่อเนื่องได้ 10 ชั่วโมง แต่ถ้ามีโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วแผงโซลาร์เซลล์พอ ก็สามารถใช้ได้ อาจจะทั้งวันทั้งคืนเลยครับ
ตอนนี้เราออกแบบประมาณใส่3 แผ่นใช่ไหมตัวนี้
ตัวนี้ออกแบบใส่ได้ประมาณ 3 แผ่น 6 แผ่น และก็ 12 แผ่น
ไม่แต่เราไม่ได้เพิ่มตรงนั้นไม่ใช่เหรอ เราไม่เพิ่มตรงนั้นเข้าไปมันก็จะใส่ได้แค่สามไม่ใช่เหรอ
เราไม่ได้เพิ่มไปก็จะใส่ได้แค่ 3 ครับแต่ทีนี้ว่าถ้าเราเปลี่ยนแบตเราก็ใส่เพิ่มได้
อ๋อโอเค อ๋อ
ถ้าแบตเป็นระบบ 24 โวลต์เราก็จะใส่ได้ 6
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็น 48เราก็จะใส่ได้
แค่เนี้ยนะ
12
โอ้สุดยอดมากเลยอ่ะเออดีเว้ยเดี๋ยวกูไปทำแบตใหม่ดีกว่า
ครับผม
อ่ะ ไหนช่วยพูดอะไรเรื่อง48 22มาหน่อยไหนนี่12 44 12 48อะไรเนี่ย12 24 48อ่ะ
ถ้าเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ การใช้แอมป์จะสูงมากในวัตต์เท่ากันนะครับ ถ้า เราใช้อินเวอร์เตอร์ที่ 3,000 วัตต์พอดี เอา 1,200 วัตต์ดีกว่า ถ้าใช้ที่ 1,200 วัตต์ ตัว 12 โวลต์ ก็จะจ่ายกระแสไฟที่ 100 แอมป์ แต่ถ้าเราใช้ที่ 24 โวลต์ ก็จะจ่ายกระแสไฟที่ 50 แอมป์
แล้วมันจะหาอะไรอุปกรณ์อะไรยากไหม
อะไรอุปกรณ์ใช่ไหมครับ ระบบ 24 หรือ 48 ก็ไม่ยากครับ
ผมว่ามัน ไม่ยากหรอกผมว่าเห็นอะไรแล้วก็12 12มันเลยไม่เห็นมันมี24 24เนี่ย
ระบบ 24 ปกติ ถ้าเป็นระบบในรถเลย เราต่อกับรถเลยอย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่สามารถใช้งานได้ใช้งานได้
เห็นไหมจริงด้วยมันเลยต้องมีตัวปรุงตัวแปลงใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือตัวนี้
อย่างนี้ต้องแปลงเลยใช่ไหมถ้าเกิดเป็น24ต้องแปลงเลยใช่ไหมไอ้สายสองอันเนี้ยใช่ป่ะ
สาย2อันนี้ก็ไม่ต้องแปลงครับ ต่อเข้าตรงได้เลยครับ
อ้าวต่อได้เลยเหรอ
เพราะระบบของผมมัน ก็คือจะต้องเปลี่ยนแค่ตัวนี้
อ๋อเป็น24
ใช่ครับ ตัวนี้เปลี่ยนระบบเป็น 12 24 หรือ 48 ตามเราแต่ตัวนี้นะครับ
อ๋อโอเค
ระบบชาร์จของผมที่ผมทำมาให้ ก็คือสามารถชาร์จได้ต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ถึง 96 โวลต์
เออลืมถามไปว่าอันนี้แบบสมมติไฟช็อตมันจะตัดเองไหม
ถ้าเกิดไฟช็อตใช่ไหม
สมมติเอาตัวเนี้ยมีคนไปเสียบจึ๊กเนี่ย ตัดตอนตายตัดตอนตายเตือนตอนไม่วอดไหมถามไม่เฉยนะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ตัวนี้มันจะไม่ช็อตนะครับ
ถ้ามีคนไปเสียบอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้นะ
ครับผม
ทำให้ตรงนี้ช็อตนะตรงนี้ไม่ตัดเหรอไม่ช็อตเหรอ
ถ้าตรงนี้ช็อตนะครับ ตัวนี้จะตัด
เหมือนกับ safety cut ใช่ไหม
ถ้ามันช็อตก็คือจะตัดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดูด
อ๋อดูดเหรอ
มันจะไม่ตัด แต่ปกติตัวนี้จะไม่ดูดอยู่แล้ว
อ๋อโอเคมันเป็น24ไม่ใช่เหรอไม่เกี่ยวไม่งงเว้ย เออช่างมันเถอะ
<laughs> ก็คือระบบตัวนี้นะครับ
โอ้
ไฟจากอินเวอร์เตอร์คือมันจะไม่ดูด ถ้าจับเส้นเดียวมันจะไม่ดูด
ถ้าจับสองเส้นล่ะ
ถ้าจับสองเส้นนะฮะ
โดน
ก็คือโดนขั้วอย่างเงี้ยครับ จะดูดเลย
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่าไฟนี้ไม่ลงดิน พอไฟไม่ลงดินมันจะทำให้ไม่ดูดคน
อ่า
ครับผม
เฮ้ย และอันนี้ตกลงตัดคือตั้งแนวนอนก็ได้ใช่ไหม
ตัวนี้ตั้งแนวนอนได้ครับ หรือแนวตะแคงก็ได้ ถ้าเป็นแนวตะแคงแนะนำให้ใส่ขาตั้งดีกว่า เพราะว่าถ้าใส่ขาตั้งมันจะมีช่องระบายอากาศข้างๆนะทั้งสองฝั่ง อันนี้นะครับ
คิดอยู่ตั้งไว้ไหน ใหญ่ชิบหายเลย อ่ะโอเค
ครับผม
มีแนะนำไหมฮะช่างแก๊ป
มีอะไรแนะนำถ้าเป็นระบบ 24 หรือ 48 โวลต์
พูดถึงโซลาร์เซลล์นี้พลังงานโซลาร์เซลล์คือยังไงเห็นตอนนี้เขามีการ แบบช่วยพูดถึงเรื่องโซลาร์เซลล์หน่อยว่าเห็นตอนนี้เขาแบบมีแบบดราม่าผมชอบโซลาร์เซลล์อีกคนบอกไม่ดีไม่ลงทุนไม่คุ้มเราช่วยอธิบายหน่อยสิว่าเป็นยังไงคุ้มไม่คุ้มอยู่ตรงไหน
ความคุ้มค่าเรานะครับ อยู่ที่เราเอาไปทำอะไรครับผม
ก็อย่างเงี้ยเขาบอกว่าอะไรลงทุนแผงโซลาร์เซลล์แผงหนึ่งได้แค่9แอมป์คือ9แอมป์แล้วมันเป็นยังไงผมไม่เข้าใจ
9 แอมป์เนี่ยครับ ก็อยู่ที่ ปกติการชาร์จของโซลาร์เซลล์ไม่ใช่อยู่ที่ 9 แอมป์ตลอดเวลา
อ้าวเหรอ
ก็คือถ้า เราเอาโซลาร์เซลล์300 วัตต์มาปกติ300 วัตต์จะอยู่ที่9แอมป์ ประมาณ8แอมป์ปลายๆหรือ9แอมป์แต่ว่าโวลต์ ของอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ30กว่าโวลต์ เมื่อเรามาคำนวณแล้วนะครับ เอาแอมป์มาคำนวณกับวัตต์ เราเอาวัตต์ ไม่ใช่ ตรงนี้เราแอมป์มาคำนวณนะครับ มาคำนวณกับโวลต์ คูณกันเราก็จะได้วัตต์ ทีนี้เราเอาวัตต์มาหารโวลต์ของระบบของเรา มันไม่ใช่อยู่ที่9แอมป์นะครับ ก็คือถ้ามาหารโวลต์ของระบบเราก็คือ12โวลต์ถ้าแผงเรา360วัตต์อยู่ที่9แอมป์แต่ถ้ามาผ่านระบบ12โวลต์แล้วไฟจะมาอยู่ที่ประมาณ30แอมป์นะครับ ไฟจะมา30แอมป์ต่อชั่วโมง
เออ ฟังแล้วงงวะ สรุปแล้วมันก็สะอาดกว่า มันก็
ใช่ครับเป็นพลังงานที่สะอาดกว่า
โอเคแล้วก็คือมันเป็นการหมุนเวียนคือผมทำรถเคคันนี้ขึ้นมาต้องการให้เป็นระบบหมุนเวียนนะ
ครับผม
จะได้ทั้งน้ำมันจะได้โซลาร์เซลล์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมที่ไม่เคยที่เคยไล่ฟังไม่รู้เขาได้จำได้ไหมผมจะใส่พลังงานกับกังหันลมแต่ไม่รู้มันดีหรือเปล่ามันมีตัวกังหันลมเคยเห็นป่ะเคยส่งรูปให้ดูนั่นแหละแต่ผมไม่รู้มันหลอกหรือเปล่านะไอ้ที่มันบอกได้800
ก็เห็นครับ
วัตต์หรือไม่รู้จริงหรือเปล่า
800 วัตต์ต้องที่ความเร็วลมที่15กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อ๋อนี่เรารู้เลยเหรอแล้วเราขับรถมาสัก100มันจะได้ไหม
ถ้าขับรถ100กังหันลมต้องมีขนาดใหญ่มาก
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ ทีนี้กังหันลมมีขนาดใหญ่ก็คือจะเกะกะข้างบนอีกเราไม่รู้ว่า
ใหญ่แค่ไหนอะที่เราบอก
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1 เมตรครึ่ง
อ๋อนั่นไม่ใช่ละอันนี้ประมาณฟุตครึ่งหรือฟุตหนึ่งฟุตครึ่งประมาณนี้
ถ้าประมาณฟุตครึ่งเราก็ต้องมีตัวรับลมอย่างนี้นะฮะก็คือจะมีตัวรับลมเพื่อที่จะปั่นแต่ทีนี้ถ้าเรามีตัวรับลมอยู่ข้างบนแล้วเราปั่นไฟขึ้นมาจากกังหันลมที่เราติดกับรถ
ใช่มีตัวรับลม
ก็คือมันจะ สูญเสียพลังงานไปอีกเพราะว่ารถมันจะเกิดแรงต้านลม
อ๋อ
พอรถเกิดแรงต้านลมจะทำให้ น้ำหนักในการดึง
แล้วถ้าเกิดเราจอดรถอยู่บนเชิงเขานั่งโง่ๆจิบกาแฟ
เพิ่มขึ้น
<laughs> ก็ได้ไหมแต่คงจะลำบากผมว่าจะติดแล้วกันนะน่าจะไม่คุ้มนะ
ไม่คุ้มครับถ้าเป็นระบบกังหันลมกับโซลาร์เซลล์ผมแนะนำโซลาร์เซลล์ดีกว่าเพราะโซลาร์เซลล์ไม่
เปล่าแล้วผมว่ามันเท่ดี
ครับผม และอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นโซลาร์เซลล์เราติดขึ้นมาก็คือเราทำ rack ขึ้นมาแล้วเราติดโซลาร์เซลล์ก็คือจะเหมือนมีหลังคาสองชั้น
อ๋อใช่จะไม่ร้อนนะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคมีอะไรแนะนำไหมครับท้ายละ
อ่า
ฝากร้านได้ไหม ฝากร้านได้ ฝากร้านเลย
ร้านของผมนะครับเป็นร้าน ก็จะไม่มีหน้าร้านนะครับแต่จะเป็นร้าน
แต่มีแต่หน้ามีหน้าคนนะ
ครับผม <laughs> ก็จะเป็น GA Service and Trading นะครับผม
โอเค
ก็จะเป็นฟรีแลนซ์ครับ
อ่าโอเค ได้ตามนั้นถ้าสนใจก็สามารถที่จะ
ครับผม
ทำได้นะดีๆอย่างนี้นะ
ครับผม
ราคาไม่แพงนะอ่ะแจ้งเบอร์มาเลยครับ
090ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
120 2595ครับผม
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแก๊ปครับผม
โอเคถ้าใครสนใจนะครับนอนในรถ กินในรถ อยู่บนรถ ไปได้ทุกที่นะฮะสามารถติดต่อได้นะครับ เราจะได้ใช้พลังงานสะอาดกันเนอะขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ